เอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพัควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปะตะเตนะมิทาคาทาเยตัตตะตละโขพัควาปัญจวคิเยพิกขวามันติเทวเมพิขเวอันตะปัดพัดชิเตนะนาเสวิตัพพาโยจายังกามสุกามาสุขันติกานิโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโก อนริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตถาริลมาถานุโยโคทุโขอนริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพตันเตอนุปะปัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียาากรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิพานายะสัมวัตติอัตมาจะสาภิกเขวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา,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 ตต <c oughs> า,าจากาัขาาขาาาจากขุกรณียาากรณีอุปสมายะอภิญญา <c oughs> อภิญญายาสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะมีวะอริโยอัตถังทิโกมะคโขเสรยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิคะเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียาณะการณี อุบาสมายะอภินย,ยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทงองอังโขปณะพิกเวอุทักขาอริยสัจจังชาติปิทุกขาชนาปิทุกขามาระนปิทุกขังโสกะปะดิเทวะทุกขโทมะนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิ วิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนาลภาติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัจจุบาทปัจ <c oughs> จุบาทานัขันทาทุกขงังทุกขังอีทางโขงปะนาภิกขเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวะภวิกานันทิลาคะสหะ คาตาตาตาระตาตาระลาพินันทินีเสยยทีทางกามากามตันหาพระวันตันหาพิบะตันหาอีทางโหปนาพิฆเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัตสาเยวะตันหายะอเสสริราคานินโรโธจาโภปนิสัตโภมุตติอนารโยอ,อีทางโขงปนาพิฆเว ทุกขานิโรธทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคีโกมคโคเสยยธีทางสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากรรมตสัมมาอาชิโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจังติ มีพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปาทิญาณางอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติมีพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปปาทิญาณางอุทัปปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจ <im> <vit> <iale> ังปริญญาตันติมีพิฆเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมมีสุจักขงอุทปาทิยานังอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติมีพิฆเว บุพเพอนุนสเตสุธรรมเมสุจากขงอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโขปนิธังทุกขสมุทยโยอริยาสัจจปาหะตามพันติเมพิขเวบุพเพอนุนสเตสุธรรมเมสุจากขงอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิ วิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโกปนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเมพิคเวปุเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจากของอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิอีทางทุกขะนิโรธอริยสัจจันติเมพิคะเว บุพเพอน,น,นันสุเตสุธรรมเมสุจากโของอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยส,สัจจสัพจิตาตัพันติม with, เมพิขเวบุพเพอนันทสุทมมเตสุธรรมเมสุจากโของอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิ วิชาอุาาทัปาธิอาโลโกอุาาทัปาธิตังโขงปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตะตันติมีพิฆเวบุเพอ,อนานุสตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุาาทัปาธิยานังอุาาทัปาธิปัญญาอุาาทัปาธิวิชาอุาาทัปาธิอาโลโกอุาาทัปาธิ อิทังทุกขานิโ me, รธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติมีพิฆเวบุเพอน,นันตุเตสุธรรมมีสุจักของอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโ us, รธคามินีปฏิปทาอริยสัจจ์พาวาเวตพันติมีพิฆเวบุเพอนันตุเตสุธรรมมสุ จักคงอุทัปปาทิญาณาังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอโลโกอุทัปปาทิตังโขปนิถังโลกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยะสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุพเพอนัน,นส,สุเตสุธรรมเมสุจักคงอุทัปปาทิญาณังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิ อโลโกุทปาะทิยาวกีวันจะมีพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจจันเจสุเอวันติปริวัตตังทวาททศการังยถาภูตังยาณทัศนังนาะสุวิสุทธังอหุสิเนวตาวาหังพิกเวสเสเเวกีโลเกสมารเกสพมมเกสัตสะ,สะม,ม,มมานาพรมาณ นิยาประชายาสะสเทวะมนุษยะอนุตตลังสำมาสัมโพธิอภิสังขุโธปัจจัญญาสิงตะยะโตจะโขมีพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจจันเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภูตังยาทัศสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหัง พิกาเวพิกเวสเทวะเกโลเกสมาราเกสพุม,มเกสัส,ะส,ะสมณโรมะนิยาปชายาสเทวะมนนสายะอนุอนุตรลังสาม,มาสัมโพทิงอภิพุทอภิสัมพุพพพมพโทโธปัจจัญญาสิงยาณจ,จะปณะเมทัสนังอุปทาอุท่าปาทิอกุปามีวิมุตติอยะมันติ มาชาตินทัทิธานิกุนาภุนะภาโวติอิธามะโวจะภาควาอัตตามนาปัจจวคิยาพิขูภะควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปะปณะเวยากาละนะัสสมิง พันยมีนีพันยะนามี <c oughs> อาัาสะตูโกนทันยัสะวิละชังวิตามลังธรรมะาจากักคงอุทาปาทียังกินจิสมุทะยะธรรมมังสัพพันโตนิโรธธรรมันติประวัติเตจะพระขวาตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตสัตธรรมนุสสาเวสุง อิตํมภระควตาภารานสิยังอิติอิสิปเตนะมิทัคมิฆทาเยอ,อนุตตลังธรรมะจกักตังปวัตติตังอปะวัตติยังสามณีสมะเีนะวาพรมเีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภุมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินภูมมิานังเทวานังสัตทังสุตตะวาจาตุมา จตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวนางสัททางสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงตาวติงสานางเทวนางสัททางสุตตวายามาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงยามานางเทวนางสัททางสุตตวาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงสุตาน ตุศีตานางเทวนางสัตทังสุตตะวานิมมานรตีเทวาสัตธมนุสาวีสูงนิมารตีนังเทวนังส <tinc S 1> ัตทังสุตตะวานิมารตีนางเทวนางสัตทังสุตตะวานิมิตตะวะสัตวตีเทวาสัตธมนุสาวีสูงปนิมิตวะสัตวตีนางเทวนางสุตสัตทังสุตตะวาพิมกายิกาเทวาสัตธมนุสาวีสูง เอตัมภควตาภารานสียังอิสิปะตะเนมิคาทาเยอนุตตะลังธรรมะจักกลงประวัติตังอปะวิวัติยังสมะนนะวาโพรมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรมสหุนาวาเนวาเกนะจิวาโลกัสมินอิติหะเตนะคณีนะเตนะมุหุตเตนะยามะโพรมโลกา อับภุคัตชิอายันจาะาทศหัดส,สีโลกธาตุสังกรมปิสปัมปกรรมปิสัมปเวทีอัปปามโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุละหูสิอติกรรมเมวะเทวนงังเทวมนุษยภาวังอัทธโคภะควาอุทานางังอุทาเทสิอัญญาสิวะตะโพโณทันโย و, อัญญาสิวตะโภโกนทันโยติอิติหิทังอายัสมโตโกนทันยะสะอายาโกนทันโยเตต่ตวะมานังอโหสีติ